สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงน้ำดอยคำที่จะส่งออกในมณฑลหูหนานกันนะคะ Targeting นะคะ จุดแรกของโครงการนะคะ ก็จะมีแคมเปญของโรงพยาบาลประชาชนหูหนาน มาถึงที่หยงโจว ภาพถ่ายทั้งหมดนะคะ จะได้รับความอนุเคราะห์จากนักข่าวค่ะ ยอดสถิตินะคะ ปัจจุบันประเทศจีนจะเข้าสู่ช่วงของกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็วัยทำงานค่ะ จึงมีการที่ใช้โซเชียลเยอะขึ้น จึงทำให้คนหมู่มากนะคะ มีอาการสายตาสั้นที่เพิ่มมากขึ้น จึงเหมาะที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ค่ะ ยอดสถิตินะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 6 ขวบ ชั้นประถมศึกษา มัธยมต้น แล้วก็มัธยมปลายค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ มีจำนวนมากขึ้นค่ะ จึงทำให้มีอาการสายตาสั้นในหมู่เด็กแล้วก็วัยรุ่นค่ะ มีข้อมูลเผยแพร่นะคะ ในคณะกรรมการสุขภาพนะคะว่า ภาพโดยรวมของเด็กแล้วก็วัยรุ่นนะคะ ในปี 2022 จะอยู่ที่ 53.6% ค่ะ ของเด็ก 6 ขวบนะคะ ก็จะอยู่ที่ 14.5 ค่ะ ของประถมนะคะ จะอยู่ที่ 36 มัธยมต้นจะอยู่ที่ 71.6 ค่ะ แล้วก็ของมัธยมปลายจะอยู่ที่ 81% ค่ะ Position นะคะ คุณลักษณะนะคะ คือสมบัติของสินค้าน้ำผลไม้ดอยคำนะคะ ก็จะชูในเรื่องของวิตามินซี วิตามินดี ในการรักษาสุขภาพนะคะ เป็นน้ำผลไม้ NFC ค่ะ ที่ผ่านการรับรองมาแล้ว ผู้บริโภคนะคะ จะเป็นกลุ่มของคนที่รักสุขภาพหรือการที่อยากจะดูแลสุขภาพของตัวเองมากขึ้น ไม่อยากเสี่ยงเป็นปัญหาสุขภาพในด้านต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่อยากให้เกิดโรคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคทางลำไส้หรือว่าสายตาสั้น แล้วก็โรคของผิวหนังค่ะ
International Product Standardization นะคะ Product ของเราคือน้ำผลไม้ NFC ดอยคำ ที่ไม่เคยส่งไปยังประเทศจีนมาก่อน เราจึงเล็งเห็นว่าหากมีการส่งไป ควรปรับปรุงบรรจุภัณฑ์ให้ดูเน้นความเป็นจีนมากขึ้น เพื่อแสดงเอกลักษณ์ให้ดูแตกต่างออกไปจากเจ้าอื่นๆนะคะ แบรนด์ของ Product นะคะ ดอยคำเป็นแบรนด์ของผู้ผลิตโดยมีหลายเครื่องหมายนะคะ International Pricing Strategy มีการตั้งราคาแบบ Skimming Pricing เป็นการตั้งราคาสูงกว่าคู่แข่ง เพื่อแสดงถึงการเป็นสินค้านำเข้า และมีการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มมากกว่า 10% และยังมีการส่งออกสินค้าจากไทยไปจีน และมีค่าขนส่งจากท่าเรืออีกด้วย International Marketing Channel Strategy นะคะ จะมีการจัดส่งเพื่อจำหน่ายตามห้างตามนี้เลยค่ะ International Marketing Channel Strategy นะคะ เนื่องจากไม่มีท่าเรือที่ส่งไปยังหูหนานโดยตรง ทำให้เราเลือกการขนส่งจากท่าเรือแหลมฉบัง ไปยังท่าเรือกวางโจวของประเทศจีนตอนใต้นะคะ จากนั้นต่อด้วยรถขนส่งไปยังด่านตงชิง และเข้าสู่มณฑลหูหนานเพื่อนำสินค้าไปขายค่ะ International Pricing Strategy นะคะ 1. ดอยคำจะเปิดให้ชิมสินค้าตามสถานที่จัดกิจกรรมต่างๆ 2. ทำข่าวประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ค่ะ 3. สร้างการเชื่อมโยงกับงานกิจกรรมต่างๆ 4. เชิญชวนลูกค้าใหม่ๆให้มาทดลองแบรนด์ หรือใช้ด้วยพรีเซนเตอร์ที่เป็นดารา กลุ่มของเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ